กูจะไม่มาเหยียบร้านมึง
ใจเย็น
พอดีไม่มีเศษเงินทอน จะจ่ายเงินสดก็ได้นะพี่
ฟัง ค่าอาหารตัวพี่เท่าไหร่เหรอ
กินเสร็จแล้วเหรอพี่ต้า
อืม อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะเท่าไหร่อ่ะ
พี่จ่ายอีกแล้วว่าทำไมเป็นพี่จ่ายตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายเอง เท่าไหร่เหรอ
สองพันหกร้อยแปดสิบบาทค่ะงั้นเอางี้ สองพันห้าร้อยละกัน
อ๋อขอบคุณมากนะครับรอสักครู่นะ อ่านี่สองพันห้า ลองนับดูก่อนว่าครบไหม
ครบค่ะ
เอาต้า นี่มึงเอากันแล้วนะ มึงจะไปจ่ายทำไมเนี่ย กูบอกมึงแล้วมื้อเนี้ย เดี๋ยวกูเลี้ยง
อ่ะนั่นสิพี่ต้า ก็พี่เขาบอกว่าเขาจะจ่าย งั้นวันนี้พี่เป็นคนจ่ายแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกฟางเดี๋ยวพี่เป็นคนจ่ายเอง
ไม่ได้สิคะพี่ต้าในเมื่อเขาบอกว่าเขาจะจ่ายก็ให้เกียรติเขาหน่อยสิคะ ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเงินพี่ ไหนๆพี่ก็จะจ่ายแล้วอะ เดี๋ยวหนูลดให้อีกสองร้อยเป็น สองพันสามร้อย บาทนะคะ พี่จะโอน หรือว่าสแกนดีคะ จะจ่ายเงินสดก็ได้นะพี่
เอ๊ะ วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย ทำไมมันช่างบังเอิญจัง มือถือ ก็แบตหมด ตังสด ไม่ได้พกมาด้วยอ่ะ
เหรอคะ น้อง เอาสายชาร์จมาให้พี่หน่อย อ่ะนี่สายชาร์จ
อุ๊ย อะไรจะพอดีขนาดนี้อ่ะ ขนาดสายชาร์จยังเป็นคนละรุ่นกันเลยอ่ะ
เอ้า คนละยี่ห้อเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ไม่เป็นไร อ่ะนี่ สายชาร์จสามหัว หนูเตรียมไว้บริการลูกค้าทุกคนชาร์จได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ทำแบบนี้ มันจะยุ่งยากเกินไปป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่ไม่สะดวก งั้นรูดบัตรเครดิตไหมคะ
เอ้ยต้า พฤติกรรมเจ้าของร้านแบบนี้ มึงเป็นคนบอกให้ทำเหรอ
ใจเย็น มึงอย่าเข้าใจผิดสิ มื้อเนี้ยเดี๋ยวกูจ่ายเองแล้วกัน
เป็นอะไรอ่ะพี่ไม่อยากจ่ายเงินเหรอ
จ่ายเว้ย นี่ สามพัน ทอนมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นๆเงินแค่นี้เอง
เออขอโทษนะคะพอดีไม่มีเศษเงินทอน
งั้นมันรีบสแกนมาให้กูเลยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูสแกนให้นะคะ อ๋อ เมื่อกี้พี่บอกว่าแบตหมดไม่ใช่เหรอ
แล้วเนี่ย มึงมาเสือกอะไรด้วยเนี่ย รีบๆสแกนเลย
ใจเย็นๆเงินแค่นี้เอง
สองพันสามร้อยบาทนะคะ เรียบร้อยจ้ะ
แล้วมึงจำเอาไว้นะ ต่อไปเนี่ย กูจะไม่มาเหยียบร้านมึง
ยินดีค่ะพี่
เฮ้ยบิงใจเย็น วันหลังเจอกันนะเว้ย ดูสิไปแกล้งเขาทำไมเนี่ย เงินแค่นี้ใครจ่ายก็ได้
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกพี่กับคนประเภทนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
มันก็ใช่เนาะ